สวัสดีครับกลับมาพบกับเกม LimbusCompany นะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวเราก็มาแนะนำเรื่องน่ารู้ให้ผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ กับ การเลือกตัว Identity แล้วก็ Ego Season 1 ฟรีนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็น choice ที่ดีที่สุดนะครับ ก็ 2 อันบนเนาะก็คือ The One Shall Who Grip Sinclair กับ Faust นะครับ ก็เป็น N ขอบ Faust กับ Sinclair นั่นแหละ แล้วก็ สองตัวนี้ค่อนข้างถือว่าดีนะครับ ในการใช้แบก ID ถ้าเราไม่มีตัวอื่นเลย เท่าที่ผมจำไม่ผิดก็คือ login 7 วันนะครับ มันจะได้ทั้ง Identity แล้วก็ Ego เนาะซึ่ง Ego ก็ ดีที่สุดเป็น Fluid Faust นะครับ Fluid Sac Faust เนาะอันอื่นก็แล้วแต่เลยไปเลือกกันเองเลยนะครับ ว่าจะเล่นอันไหน อันนี้ดีสุดละ แล้วก็สองอันนี้นะครับเป็น แล้วแต่คนเนาะก็เป็นห้องลู่นะครับ ทิ้งแทงนะครับ แล้วก็เชฟ ลู่ฉูก็พวกนี้มันเป็นตัว support นะครับ ไม่ได้เอามาเล่นยืนสนามอยู่แล้ว ก็อย่ามาดูที่ซินแคลร์ก่อนเลยนะครับ ซินแคลร์นี้จะสังเกตนะครับว่าเป็นตัว gen 1แต่ว่าเรามาดูที่ทุก skill ของมันนะครับ มันจะค่า base power จะสูงนะครับ และเป็นตัวเหรียญลบเนาะก็คือถ้ามันทอยเหรียญได้หัว มันจะลบพลังนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า skill 3ของมันนะครับ มีค่า base power ถึง 30 เลยนะครับ แต่ว่ามันลบทีละ 12 เลยเนาะ ซึ่งตัวนี้นะครับ มันจะเล่นเป็นประมาณแบบ ค่าสติตัวเองให้มันต่ำกว่า0นะครับ แต่ว่าจะพยายามรักษาไม่ให้ถึงลบ45นะครับ ไม่งั้นมันจะติด corrupt ได้นะครับ ซึ่งตัวมันเล่นง่ายและ cast ง่ายนะครับ และ damage มันแรงมาก ตัวมัน damage แรง เนี่ยดูนะครับ มัน cast 8 cast 16 cast 30 เลย ก็ passive ของมันก็ มัน heal HP ตัวเองได้นะครับ heal 50% ก็มันจะทำให้ตัวเอง heal น้อยลงนะครับ เพราะปกติเวลามัน cast ชนะนะครับ หรือเพื่อนฆ่าตัวได้อะหรือมันฆ่าได้ มันจะ heal 20แต่ซินแคร์มัน heal แค่10นะครับ กับ5เนาะ มัน heal ตัวเองน้อย เพื่อให้ตัวเองมันสติลบนะครับ มันประมาณนี้นะครับซินแคร์ มันจะ cast แล้วมันก็จะลบเองเนาะ ก็เป็นข้อดีนะครับ ก็เล่นง่ายนะ อัพแค่ tier 3แล้วก็มาใช้ปิด damage ข้อเสียก็ ถ้าเราใส่อีโก้ที่มันสามารถ corruption ได้นะครับ มันจะ ติด corruption บ่อยนะครับ เอาไปเล่นในทีมบางครั้งมันเอาไปสาดตัวเองตายเนาะ ซึ่งอันนี้นะครับก็ที่ผมเห็นบ่อยๆเขาก็จะเล่นกับแลนเทิร์นซินแคร์นะครับ เป็นอีโก้ที่เอาไว้ heal เนาะ ก็เป็นอีโก้ที่ดีนะครับ เอาไว้ใช้ตอนซินแคร์โซโล่ได้เพราะ อย่างเช่นซินแคร์ที่เอาไปโซโล่ในด่านตีกับลูกพี่เนาะที่ใช้หมัดนะครับ ก็ใช้อีโก้นี้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันถ้าเลือดต่ำกว่า 50% มันจะได้ Attack Weight บวก2นะครับ ก็คือตีเพิ่มอีก2เป้าเนาะเป็น5เป้า แล้วก็ฮิว2ตัวนะครับ 15% ของ Max HP เนาะแต่ว่าเราจะเอามาใช้ตอนมัน Corruption นะครับ ก็คือ มันจะตี 5 เป้าเนาะถ้าเลือดต่ำกว่า 50 แล้วก็ heal ตัวเอง 50% ของ damage ที่ทำได้นะครับ มันค่อนข้างโกงเลยนะครับ heal รัวๆเลย ซินแคลร์ร่างนี้ก็คู่กับ Ego นี้นะครับ แต่ไม่มีก็ได้นะครับ เอามาเล่นเฉยๆก็ได้ตอนต้นเกมเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน choice ที่ดีนะครับ ถ้าเราไม่มีแบบตัวแบกตัวอื่นอย่างเช่น ใครเปิดไม่ทัน ดองนะครับร่างไอ้ manager เนาะลามาชาแรง หรือไม่มีไวฮัน Heathcliff นะครับ หรือไม่มีตัวเก่งอื่นๆ อย่าง เดอะลิงยี่ซางนะครับ ก็ แลกร่างนี้มาเล่นได้ก่อนนะครับ เพราะว่า ตู้เขียวมันจะมาน่าจะมาพฤหัสหน้านะครับ เพราะว่า PV มันมาศุกร์นี้แล้วเนาะ เป็นห้องลูกนะครับ สายปืน ต่อมาก็อีกทางเลือกที่ดีนะครับฟอลนะครับ ก็ skill มันก็เป็น ม่วงส้มแล้วก็ หวานนะครับ ไอ้ไพรเนาะก็ skill มันก็เป็นปกตินะครับ มันเป็นแทงเนาะแล้วก็ ติด bleed นะครับ ซึ่ง ข้อดีของมันนะครับ ก็คือมัน generate 2อันนะครับ ที่เป็น Ego Resource สำหรับใช้ Fluid Sac ได้นะครับ ก็คือม่วงกับส้มนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลย เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถใช้ Fluid Sac ได้ง่าย แล้วก็ค่า cast มันก็ ถือว่าพอประมาณ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ ไปเจอตัวรุ่นใหม่ๆ ก็สู้ไม่ไหว แล้วก็มันข้อดีนะครับ มันสามารถ เอามาเล่นกับ ทีม Bleed ได้นะครับ เพราะว่า ทีม Bleed ที่ใส่เป็นดอง ไอเกเกอร์ โรเดียนนะครับ แล้วก็โอติสเนาะมันจะมี4สล็อตแล้ว แล้วอีก2สล็อตก็จะใส่เป็นฟอลได้นะครับ เพราะว่ามันแปะ bleed ได้ด้วย เอาไปเล่นในดันมิลเลอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Fluid Sac นะครับ ที่แรกเนาะ มันก็จะใช้ตามที่ผมบอกนะครับ มันจะใช้ ส้ม2แล้วก็ Gloom 4แล้วก็ Envy 3นะครับ อันนี้เป็นตอนอัพ tier 4นะ ตอนแรกเราเป็น tier 3อยู่นะครับ มันก็ยังไม่เล่นได้เนาะ มันจะ heal แค่ 15 HP นะครับ แล้วก็ heal อะไร 15% ออนไลน์นะครับ มัน heal ทุกตัวนะ ข้อดีมันเก่งมากเลยนะครับ ก็ไอสองตัวนี้นะครับ เราเลือกเพื่อที่จะเอา passive เนาะ support ก็คือตอนอยู่นอกสนามนะครับ ไม่ได้ลงมาในสนามก็ ของห้องลู่นะครับ ก็จะเป็น เวลาเรามี5กาโทนี่นะครับ จะ1อะไรที่มีมอ HP จะทำ damage 20%เมื่อตีด้วยเหรียญหัวนะครับ เอาไว้ sup กับตัวนี้เวลาฆ่าได้จะ heal 15 HP นะครับ อันนี้เป็นตัว heal เป็นพวก heal นะครับ ไม่เอามาลงเล่นอยู่แล้ว ก็ เรามาดูสรุปนะครับ ว่าเราจะเลือกซินแคร์กรณีไหนเนาะก็กรณีที่เราไม่มีไอฉีนะครับ ของซินแคร์ร่างนี้เนาะซินแคร์ร่างนี้มันค่อนข้างเก่งกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่สนใจอะไรเนาะขอแค่มัน speed เยอะกว่านะครับ หรือเราไม่มีตัว damage อื่นๆนะครับ ที่ผมบอกไปก็ดอง วายฮัน Heathcliff นะครับ หรืออื่นๆเนาะก็สามารถแลกร่างนี้มาเล่นได้ แต่ถ้าให้ดีนะครับ ก็แลกเป็น Faust ดีกว่านะครับ เพราะว่า Faust มันเอามา combo กับ Fluid Sac เนาะที่ผมบอก อันเนี้ยเรามี3สล็อต3 skill นี้เลยนะครับ แล้วก็มีอีก2เนาะทำให้เราสามารถ gen Envy กับ ไอสีส้มนี้ได้ง่ายค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เล่นกับทีม Beast ในซีซั่นนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ไอถ้าเกิดเราจะไม่ใช้ไอ Identity นี้นะครับ มีกรณีหนึ่งก็คือเรามีไอ2ดาวของมันนะครับ Laboratory Fall นะครับ ซึ่งมัน generate ไว้ใช้กับ Fluid Sac ได้ แล้วก็ Ego 3 ดาวนะครับ ก็ Multi Crack Fall นะครับ ผมไม่ได้รูปมาเนาะ มันเป็นไอชาร์จนะครับไอ Iden นั้นก็สามารถ generate ได้ง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เป็นทางเลือก 2 อันนี้ ถ้าเกิดว่าใครมี 2 อันนี้แล้วก็ ไปเลือกอย่างอื่นก็แล้วแต่พิจารณานะครับ มันเลือกอะไรก็แล้วแต่เราเลยครับ มันก็บอกใครไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ ต่อมาก็ ตู้ตอนนี้นะครับ ที่หมดอาทิตย์หน้า ตอนนี้เป็น Target Extraction Heathcliff นะครับ ซึ่ง Identity Heathcliff ที่มันเก่งๆนะครับ ก็จะมี 2 อันนี้นะครับ มี Dead Rabbit นะครับ Heathcliff กับ Wild Hunt เนาะ ที่ตัวนี้ที่ผมบอกมันเก่งนะครับ ก็มาดูที่ Pack Rabbit Heathcliff นะครับ ก็เก่งเกมสั้นนะครับ มีเหรียญเยอะ แล้วก็เล่นง่ายเนาะ มีเหรียญเยอะในที่นี้นะครับ หมายความว่า ตัวมันอะแปะได้ทั้ง Beast แล้วก็ Rapture นะครับ มีเหรียญเยอะมันจะดีกับสถานะพวกนี้ยังไงก็คือ Rapture นะครับ มันจะทำ damage เพิ่มทุกครั้งที่มันโดนโจมตีนะครับ ซึ่งไอ้ Heathcliff ตัวนี้มันมีเหรียญเยอะนะครับทำให้มันจะบล็อกไอ้ Rapture หลายที Beast ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า Beast มันจะเป็นตอน cast เนาะ ซึ่ง ทุกครั้งที่มัน cast นะครับศัตรูจะโดน damage Beast เนาะ ซึ่งถ้าเราเหรียญเยอะนะครับ ต่อให้เรา cast แพ้หลายทีนะครับ มันก็จะโดน Beast หลายทีนะครับ ถ้าเราแปะได้ ข้อเสียนะครับ มันเล่นเกมยาวไม่ได้นะครับ กระสุนหมดแล้วมันจะอ่อนแอนะครับ มันจะเหลือตีแค่ประมาณ1ฮิตนะครับ คือถ้าพุ่งฮิตแรกมานะ ถ้าพุ่งฮิตสุดท้ายเนาะ แล้วก็แต่ข้อเสียนี้อาจจะต้องดู PV วันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ดูรอ skill เนาะ เพราะว่ามันเป็นห้องลู่ LCCB นะครับ ที่สามารถอาจจะเติมกระสุนได้ ก็ต้องมารอดูกัน ต่อมาก็ Wild Hunt นะครับ Heathcliff ก็ ไม่ต้องพูดอะไรนะครับ มีค่า cast เยอะเนาะ เป็นตัวซีซั่นที่แล้วนะครับ ซีซั่นที่ 4 เป็นตัวสุดท้ายเลยด้วย แล้วก็ ค่อนข้างเล่นง่ายครับ เพราะว่าค่า cast เยอะ สามารถใช้โซโล่ได้ ถ้าแบบเข้าใจระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะต้องเก็บ stack โลงศพนะครับ ซึ่งโลงศพสามารถ อันนี้พูดคร่าวๆก็เก็บจาก skill 3นะครับ สีฟ้าเนาะ หรือ สามารถเก็บได้ตอนที่เราไปฆ่าศัตรูนะครับ แล้วก็ มันมีความสามารถพิเศษก็คือมันกดป้องกันเป็นเคาน์เตอร์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ขี่ม้าทำให้ สามารถ cast ได้เยอะเนาะ เล่นง่าย แล้วก็ ใครที่ลังเลนะครับ ว่าจะเปิดไหมก็แนะนำให้เราดูนะครับ เป็นห้องลู่เนาะ เนี่ยเป็น LCCB นะครับน่าจะใช้ปืนสาย armor นะครับ แล้วก็น่าจะมีอีกตัวนะครับ เพราะว่าปกติ มันเป็นกิสไนนะครับ มันจะมา2ตัวเนาะ ก็รอดู แล้วก็อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แนะนำผู้เล่นใหม่เนาะก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเปิดก็ดีกว่านะครับ ถ้าดองได้ก็ไปเล่นนะครับ เพราะมันเล่นง่ายเนาะมีกิจกรรมคริสต์มาสด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดเรื่องอื่นยิบย่อยกันในเกมนะครับ ก็เข้ามาสู่ในเกมแล้วนะครับ ก็ ไอตอนนี้ที่ผมเห็นผู้เล่นใหม่ติดกันนะครับ วิธี add เพื่อนเนาะ ก็ง่ายๆนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วกดตรง friend เนี่ยครับ เห็นไหม friend นี่เราก็กดแค่ add เพื่อนนะครับ โดยที่ถามว่าเลขเอามาจากไหนนะครับ ก็ มีคน add มาเราก็ add มาช่วยกันยืมตัวนะครับ เลขเอามาจากไหนก็คือเลขตรงนี้นะครับ นี่ copy เลขตรงนี้นะครับสำหรับ add เพื่อนเนาะเนี่ยผมแปะเลขผมมาให้ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับ ก็ add มาได้นะครับ แล้วก็ตัวที่ตั้งให้เพื่อนยืมนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรง company ก็ให้เพื่อนยืมนะครับ แล้วก็มาเซตตรงนี้นะครับ ว่าเป็นใคร ให้ยืม Iden ไหน Ego ไหน แล้วก็กด confirm นะครับ มันเซตตัวซ้ำกันก็ได้เนาะอันนี้ผมเซตทีละตัวเลย ซึ่ง ก็ใครจะ add ผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ add มาได้เนาะ โอ้ขออนุญาต ก็แล้วก็คำถามต่อมานะครับ ว่าเรา add เสร็จแล้วเราไป ยืมตัว ยังไงนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่ายืมตัวเนี่ยมันยืมได้เกือบทุกที่นะครับ ยกเว้นใน Mirror Dungeon เนาะกับตอนที่เราเล่นเป็นดันอะ เราจะยืมไม่ได้นะครับ เนี่ยมันยืมไม่ได้นะครับ อันนี้จะยืมไม่ได้ ซึ่งสถานที่ที่มันยืมได้นะครับ ก็คือเนื้อเรื่องที่เราไว้ไต่เนาะ ซึ่งและด่านเนื้อเรื่องที่มันยืมได้นะครับ ด่านแบบนี้มันยืมไม่ได้เหมือนกันนะครับ ด่านที่มันใช้ไอ้ก้อนเนี่ยเป็น dungeon มันยืมไม่ได้นะครับ สัญลักษณ์นี้ ส่วนด่านที่ยืมได้ก็จะเป็นพวกนี้นะครับ ด่านสู้ธรรมดา ช่างมาแล้วกัน ผม กดกล่องให้ดูเลย ก็วิธียืมนะครับ เราก็เข้ามาตรง edit team แล้วก็กด support นะครับ มันก็จะขึ้นของเพื่อนให้เรายืมนะครับ ที่เขาตั้งเนาะ เรายืมได้นะครับ ก็ถ้าจะยืมเก่งๆ ก็ยืม Heathcliff นะครับ Wild Hunt เนี่ยส่วนใหญ่เขาตั้งกันอยู่แล้วกับ Rabbit เนี่ย ไอตัวมาใหม่ก็น่าจะเป็นของดองนะครับ เนี่ยไอรามาแฉลงนะครับ มีคนโซโล่เยอะแยะนะครับ ก็ไปหาดูได้ เนี่ยวิธียืมเพื่อนเนาะ แล้วก็คำถามมีงานที่พบเห็นนะครับว่าทำไมเล่นแล้วแพ้เนาะส่วนใหญ่ผู้เล่นใหม่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณคันโต3คันโต4นะครับ ซึ่ง ไอ้เคลเมอร์ตอนแรกเนี่ยมันก็ยากนะครับ ซึ่งกลับมาเล่นอีกครั้งมันก็ไม่ค่อยยากขนาดนั้นแล้วเนาะซึ่งวิธีเราดูนะครับว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่า ก็คือดูเลเวลด้วยนะครับ เนี่ยอย่างเช่นเราไปด่านหลังๆนะครับ เนี่ยมันบอกเลเวล26นะครับและเลเวล Identity เราอ่ะมันต่ำกว่า26เยอะนะครับแบบห่างกันแบบเราเวล20 21 22เนี่ยอาจจะยังพอไหวเนาะแต่ถ้าเราเวล10กว่าเนี่ยมันไม่ไหวนะครับ แล้วก็เราควรกระจายทุกตัวนะครับให้มันเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับ แล้วก็ยืมเพื่อนไปเล่นช่วยผ่านได้เพราะเพื่อนมันจะเวล50แล้วนะครับเราอย่าอัด1ตัวเนาะเพราะผู้เล่นใหม่ทรัพยากรไม่พอแล้วก็เวลาอัพ tier นะครับ ควรขึ้น tier พร้อมๆกันนะครับ เวลาเราขึ้นtier 2นะครับมันจะได้ skill Passive Support มานะครับส่วนถ้าเราขึ้น tier 3นะเราจะได้ skill 3มาครับแล้วก็ไปเสริม skill อื่นนิดหน่อยซึ่งถ้าเราขึ้น tier 4นะครับมันจะเสริม skill อื่นด้วยนะครับ หรือบางตัวไปเสริม passive เนาะแล้วแต่ตัว ฉะนั้น เราอย่าเพิ่งโฟกัสกับ tier 4นะครับเพราะว่า tier 4มันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะมันใช้เศษตัวละคร50แล้วก็ใช้ไอหลอดไฟ150นะครับซึ่งผู้เล่นใหม่อ่ะมันไม่พอนะ เราก็ขึ้น tier 3ไว้เล่นก่อนได้นะครับเราควรขึ้น tier 3ให้ได้ต่ำสุดทุกตัวที่เราเล่นนะครับ ไม่งั้นมันจะยากเนาะแล้วก็ตอนนี้ข่าวดีนะครับมีกิจกรรมเนาะ เราเล่นด่านเราก็จะได้อันนี้ด้วยนะครับ เราก็จะได้ไอแพ็คมาแลกเนาะซึ่งผมแนะนำว่า ถ้าใหม่จริงนะครับเราไม่ต้องห่วงโบนัสไอ Heathcliff ได้นะครับเราสามารถเอามาอัดหลอดไฟ อัดใบเลเวลก่อนได้นะครับขึ้นมาเร่งเลเวลทำให้เราเล่นง่ายแล้วเราก็ค่อยมาแลก Heathcliff ตั๋วกาชานี่แลกมันก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับไอ Ego 2นี้ก็ยังไม่เก่งขนาดนั้นแล้วก็ Heathcliff ก็ ไปรอดูตู้เขียวดีกว่านะครับเพราะว่าตู้เขียวอ่ะมัน มีกฎพิเศษก็คือ เวลาตู้เขียวอ่ะมันจะแลกไม่ได้นะครับนอกช่วงเทศกาล แล้วก็ ตอนตู้เขียวมามันยังแลกไม่ได้เนาะไออย่างเช่นไอซันตาคลอสอันนั้นกับอันนี้มันเพิ่งปลดวันนี้เนาะครับวันพฤหัส ที่เพิ่งให้แลกเนาะมันต้องรอ1อาทิตย์แต่ตู้เขียวนะครับ ระหว่างที่มันมาใหม่เราไม่สามารถแลกได้ ต้องรอมันวนกลับมาอีกครั้งนะครับถึงจะแลกได้ ก็คือต้องรออีเวนต์ประมาณ 3-4 เดือนนะครับถึงจะแลกได้ก็แลกได้ในเฉพาะอีเวนต์และไม่สามารถเปิดได้นอกอีเวนต์ซึ่งไอ้พวกนี้นะครับเรายังสามารถหลุด rate จากตู้เขียวได้นะครับคนส่วนใหญ่เขาก็เลยไม่ใช้ลูนาซี่นะครับเปิดตู้ธรรมดาแล้วก็ไปรอเปิดตู้เขียวอย่างเดียวนะครับ ให้ได้การันตีเนาะก็เป็น trick นะครับก็ น่าจะเข้าวันพฤหัสหน้านะครับ ขอแนะนำถ้าเก็บรอได้ก็รอนะครับ ไปแลกยืมตัวเพื่อนมาเล่นแล้วก็ฟาร์มรอของรอตั๋วอะไรไว้เนาะ ก็ดูเลเวลแล้วก็รีบๆเคลียร์คอนเทนต์ให้ผ่านนะครับ แล้วก็ Mirror Dungeon นะครับก็เหมือนจำไม่ผิดมันจะปลดนะครับเดี๋ยวผมน่าจะทำคลิปเกี่ยวกับ Mirror Dungeon ให้ทุกคนดูนะครับ ก็มันจะมี weekly bonus นะครับ สามอันเนาะก็คือถ้าเราเล่นโหมด hard นะครับ มันจะเก็บทีเดียว 3 ได้เลย แต่ถ้าเล่น normal มันเก็บได้ทีละ1นะครับ ซึ่ง normal นะครับ มันเล่นง่ายมาก เพราะว่ามันจะปรับเลเวล sinner เราให้เป็น 50 นะครับ แต่มันไม่ปรับ up tier นะครับ ฉะนั้นเราต้องใช้หลอดไฟมาอัพอยู่ดีนะครับ ก่อนเข้าไปเล่นเนาะ มันเล่นทีมอะไรก็ผ่านนะ เดี๋ยวผมจะน่าจะได้ทำอีกคลิปนะครับ เป็นคลิปบอก trick วิธีการเล่น Mirror Dungeon ง่ายๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นช่ำอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นคลิปง่ายๆเนาะ เอามาแชร์ความรู้กันนะครับ ใครมีอะไรแบบช่วยก็ ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ สอนแต่อย่าด่าแรงมากก็พอ เกมมันค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ ด่านเช็คนะครับ ส่วนใหญ่เนาะ ผู้เล่นใหม่อ่ะจะไปติดตรงเคลเมอร์นะครับ อันนี้เวลไม่พอ ไอไก่เนี่ย อันนี้ฝึกห้ามกด village นะครับ เพราะว่าไอพวกไก่มันจะชอบหลบกับอันนั้นเนาะ มันเดี๋ยวเราก็ได้รู้นะครับ ไอคันโต4นะครับ จะไปฝึกด่านสุดท้าย แล้วก็ The Evil Defining นะครับ อันนี้ค่อนข้างโหดนะครับ อันนี้ก็ฝึกการ cast นะครับ Heartbreak นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะไอ5เนี่ยโหดมากนะครับ แต่ถ้าเล่นทีมแทงนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาทีม Bleed เนี่ยน่าจะไม่มีปัญหา ก็ลองเล่นๆกันไปนะครับ ขอแค่เลเวลเราถึงที่มันต้องการนะครับ มันก็จะเล่นง่ายนะครับ ก็อันนี้คืออย่าพลาดเนาะ แล้วก็ ไอเวลาแรกนะครับ อันที่หน้าแรกนะครับ ก็ มีตัวที่ผมใช้เนาะก็เนี่ยครับทีม Bleed เนี่ยในซีซั่นเนี้ย มีดอง Princess แล้วก็เกเกอร์นะครับ จริงๆเกเกอร์ผมต้องแลกมาก่อนเนาะแต่ผมอยากเล่นยี่ซางนะครับ แค่นั้นเลยเราสามารถแลก manager แล้วก็แลกไอเกเกอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปแลก ไอ Princess Princess เสร็จก็ค่อยไปบาร์เบอร์นะครับ จะได้4ตัวเนาะแล้วก็แลกเฟลมาใช้ก็เป็น5แล้วอีกตัวก็ใส่ตัวที่เป็นบีทเอามาเล่นได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะตั้งไข่เนาะ ก็อันนี้น่าจะเป็นพื้นฐานแบบคร่าวๆเนาะ บางคนรู้แล้วก็ข้ามได้นะครับ ถ้างั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมน่าจะทำ Mirror Dungeon ให้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ